เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับผม วิวธรรมชาติบรรยากาศดีนะครับ ในราคาเพียงไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้นนะครับ แปลงนี้ ตัวที่ดินติดถนนคอนกรีตนะครับ เนื้อที่ 4 ไร่ 2 งานนะครับผมไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม สวยๆราคาเบาๆครับอยู่ในชุมชนนะครับผมไฟฟ้าประปามีนะครับ มีพร้อมเลยผม และยังใกล้คลองมะขามเฒ่าด้วยนะครับผม โซน คลองมะขามเฒ่าอู่ทองนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับร่มรื่นน่าอยู่มีเพื่อนบ้านครับผมไม่เปลี่ยวนะครับ พิกัดอยู่ตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ปัจจุบันเป็นพื้นที่นาอยู่นะครับ น้ำไฟเข้าถึงติดถนนคอนกรีตนะครับผม ติดเหมืองส่งน้ำนะครับ นี่นะครับ ใกล้คลองมะขามเฒ่าผมเป็นคลองน้ำใหญ่นะครับ ดินดีน้ำดีนะผมรวมสมบูรณ์เหมาะทำโคกหนองนาทำบ้านพักที่อยู่อาศัยนะครับตรงนี้ดินเก็บน้ำดีนะครับผม ทำโคกหนองนาได้น้ำไม่หายนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วผมถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมานะครับเพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้า หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน